ขายอยู่ที่ 209,000 บาทเอง 17-18 ปีแล้วนะต้องบอกว่าคันนี้ถ้าบอกว่าทีเด็ดอันนี้คือรถปี 2004 นะครับแล้วเป็นรถเจ้าของเดียวที่ออกป้ายแดงมาประวัติเขาไม่ว่าจะเป็นสภาพรถเดี๋ยวผมพาไปชมเลขไมล์ต้องบอกว่าแค่130,000เองนะครับแล้วก็รายละเอียดของ detail ต่างๆถือว่าดูแลมาได้ค่อนข้างดีนะครับปี 2004 วันนี้ก็พามารีวิวรถยนต์เข้าใหม่อีกเช่นเคยนะครับต้องจับรีวิวกันทีละคันทีละคันเลยเพราะช่วงนี้โควิดระบาดแล้วก็ลูกค้าสนใจรถแล้วต้องการดูรายละเอียดนิดนึงก็เลยจำเป็นต้องทำทีละคันเราอธิบายอย่างละเอียดทีละคันทีละคันนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับช่วงนี้ ก็ต้องดูแลนะครับสุขภาพตัวเองนะครับอะไรที่ท่านใดที่ฉีดวัคซีนแล้วก็ถือว่ายินดีด้วยนะครับท่านใดที่ยังไม่ฉีดก็ต้องดูแลตัวเองกันไปให้ดีนะครับ เอาอยู่ต่อให้รอดให้ได้นะครับผม ก็นะครับอ่ะเข้าเรื่องวันนี้ก็คือเราจะพามารีวิวรถยนต์เข้าใหม่ค่ายโตโยต้ากันบ้าง ก็ต้องบอกว่าคันนี้ถ้าบอกว่าทีเด็ดคือวันที่ไปซื้อรถเนี่ยต้องบอกว่าเวลาที่ไปซื้อคันนี้ เจ้าของรถเนี่ยมีความผูกพันกับรถถึงขนาดที่แบบ ยืนน้ำตาซึมอ่ะเพราะเขาบอกเขาใช้คันนี้มาตั้งแต่ปี 2004 นะครับนี่คือรถปี 2004 นะครับแล้วเป็นรถเจ้าของเดียวที่ออกป้ายแดงมาเลยด้วยซ้ำนะครับคันนี้ ประวัติเขาไม่ว่าจะเป็นสภาพรถเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับแล้วก็รายละเอียดของ detail ต่างๆในของการดูแลของรถคันนี้ก็ ถือว่าดูแลมาได้ค่อนข้างดีนะครับปี 2004 จนถึงปีนี้ปี 2022 นี่กี่ปี สิบเท่าไหร่ 17-18 ปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นรถยังอยู่ในสภาพแบบนี้เลขไมล์ต้องบอกว่าแค่130,000เอง 130,000 กิโลเมตรเองรถ10 กว่าปีขนาดนี้ยังใช้มาแค่นี้แล้วดูแลมาเป็นอย่างนี้มันจะมีจุดอะไรที่น่าสนใจน่าซื้อน่าเป็นเจ้าของบ้างเดี๋ยวผมพาไปชมอ่ะไป ก็ก่อนอื่นเลยนะครับรถคันนี้เป็นรถ Camry 2.4 Q นะครับ เป็นรถมือเดียวนะครับออกป้ายแดงนะครับใครที่หารถโฉมนี้อยู่นะครับในท้องตลาดต้องบอกเลยนะครับมีให้ท่านเลือกตั้งแต่ราคา 160,000 170,000 180,000 190,000มีครบทุกราคานะครับสภาพก็ต้องเลือกสรรกันเอาเองอีกทีนึงนะครับแต่รถคันนี้ขายอยู่ที่209,000 บาทเองนะครับ แล้วรถคันนี้เป็นรถมือเดียวสภาพเดี๋ยวผมพาไปชมรถคันนี้เป็นรถที่ไม่เคยติดตั้งแก๊สนะครับเป็นรถที่ใช้น้ำมันล้วนๆนะครับแล้วเขาดูแลรักษาเข้าศูนย์โตโยต้าโดยตลอดนะครับอ่ะเข้าเรื่อง รถคันนี้ที่ท่านเห็นนะครับ ใส่ยาง Bridgestone มานะครับเป็นล้อ standard นะปี 2018 นะครับยางยังถือว่ายังใช้ได้นะครับยางยี่ห้อ Bridgestone เห็นไหม ใช้ได้ยาวๆปี 2018 ก็จริงนะครับ สีสันนะครับรถคันนี้เป็นรถสีทองเนาะ สีทองแล้วก็สีผิวรถรวมโดยรอบเนี่ยต้องบอกว่ารถสวยเรียบร้อย คือใครมาเห็นก็ต้องบอกมาดูเสร็จก็ต้องโอ้โหรถคันนี้มันมีเสน่ห์นะ นะรอบคัน สวยสำหรับว่าสีสวยนะครับแต่ถ้าเราซูมกันใกล้ๆจริงจะมีรอยอยู่นิดๆหน่อยๆแค่นี้เองต้องบอกไม่กล้าทำ รถก็เดิมทั้งคัน รอยมีอยู่แค่นี้ถ้าเราไปทำให้ก่อนเดี๋ยวจะกลายเป็นรถไม่เดิมอีกนะครับ สีสันต่างๆนะครับสวย ใครหารถรุ่นนี้ใช้นะครับรถคันนี้ขับดีนะครับแล้วก็หาประวัติแบบนี้นะครับลองมาดูคันนี้เลยนะครับแนะนำเลยนะครับ เนาะอ่ะมาดูภายในกัน ไม่รู้มันจะมองผ่านกล้องเห็นเปล่านะผมบอกก่อน รถเนี่ยจะสังเกตเห็นนะไฟข้างนี้มันจะ drop ลงมานิดนึง ถ้าเห็นนะมันจะ drop ลงมานิดนึงข้างนี้มันจะใหม่ ไฟข้างนี้มันถูกเปลี่ยนมาใหม่ เป็นของแท้นะครับเป็นของกอยโต้ซ้ายขวาแท้ด้วยนะครับเป็นของเบิกใหม่ไม่ได้ใส่ของเทียมนะครับเปลี่ยนใหม่ใส่ของแท้ซ้ายขวาจะไม่เท่ากันนะครับ รถเคยมีทำสี ชิ้นนี้กับชิ้นนี้ทำสีมา แค่นั้นเองนะครับนอกนั้นก็จะเป็นสีเดิม นะสองชิ้นนี้ก็ทำสีมาปกติครับรถทำสีมีบ้างแต่ไม่ได้ชนหนัก นะทีนี้มาดูภายในที่บอกว่าว้าว 2004 ปีนี้ปี 2022 18 ปี มาดูรถ 18 ปีกันดูเบาะ มีรอยช้ำอยู่ติดเดียวตรงนี้เอง ผ่านการใช้งาน 18 ปีนะได้แค่นี้ได้อย่างนี้นะ18 ปีนะครับแต่ชิ้นส่วนอื่นเนี่ยยังคงตึง นี่ป้ายโลโก้แคมรี่เนี่ยยังคงอยู่นะครับเห็นไหมครับก็เป็นหนัง original ไม่ได้ถูกเปลี่ยน นะครับพวงมาลัยก็ดูให้ดูพวงมาลัยสภาพไม่มีเยิน นะครับสวย คอนโซลต่างๆนี่บอกว่าสวยตึงเปี้ย นี่เปิดใช้งานได้ทุกตัวทุกอย่างนะครับนี่ ถ้าหาแคมรี่ใช้นะครับหาอย่างนี้นะครับถ้าท่านใดงบ budget ไม่ถึงลองเปรียบเทียบดูก่อนก็ได้ครับลองไปดู มีหลายๆคันที่ราคาถูกกว่านี้ก็มีนะครับแต่ต้องท่านต้องลองไปลองไปเปรียบเทียบลองขับแล้วก็เปรียบเทียบ compare ดูว่า เงินที่ท่านจ่ายไปกับรถที่ท่านจะได้ท่านคุ้มท่านต้องการแบบไหนนะครับ คันนี้มีแอร์แบ็กหมด4ใบนะครับ side airbag ด้านข้างเบาะมันจะมี ติดอยู่ที่ข้างเบาะเห็นปะติดอยู่ที่ปั๊บเนี่ยพลาสติกอะตรงปั๊บ ไฟฟ้าคู่หน้านะครับเห็นไหมเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยซ้ายขวา เหลือนี้เหลือราคาแค่200,000กับ209,000เองคันนี้น่าใช้ ข้างหลังก็ยังคงขวางสะอาดสะอ้าน ใช้งานได้ไม่หักไม่แตกนะครับ เขาบอกแล้วว่าถ้ารถเนี่ยถ้าลองได้เจ้าของเก่าดูแลมาดีเนี่ยใครที่เอาไปใช้ต่อเนี่ยก็ถือว่าโชคดีไปด้วยนะครับได้รถดีใช้นะครับรถที่ ท่านเจ้าของก็ดูแลมาดี เห็นไหมครับ สภาพให้ดูสภาพว่ามันสวย หนังหนึ่งทุกอย่างก็เป็นหนัง original เดิมนะครับเดี๋ยวเรามาดูนี่กัน สตาร์ทแล้วขออนุญาตเปิดแอร์สักนิดนึง ครับ ใช้ได้ กล้องมันบอกไม่ได้ว่ามันเย็นไม่เย็นอ่ะบอกเลยแล้วกันนะครับว่าแอร์เย็นมาก นะซ้ายขวาเย็น 2.4 Q ตัวนี้ก็คือเขาเรียกว่าหน้าปัด3สี หน้าปัด3สีก็จะมีปุ่มตรงนี้นะครับมันก็จะมีไฟสีฟ้าที่หน้าจอเนาะ กดไปทีนึง เปลี่ยนเป็นสีเขียวละ กดอีกทีนึง เปลี่ยนเป็นสีแดงละ มันเป็นลูกเล่นสมัยก่อนนะครับถ้าใครทันยุคตอนนั้นก็คือเขาเรียกหน้าปัด3สีมีลูกเล่นเปลี่ยนสีไฟได้ แล้วแต่ว่าใครจะชอบไฟสีอะไรสีฟ้าสีเขียวก็เปิดเลยตรงนี้นะครับจะบอกว่ามันยังใช้งานได้ปกติ ของ Camry ตัวนี้ นี่ก็จะเป็นพวก option ต่างๆที่มีมาให้ม่านเรา test ม่านดิ ปึ๊บเมื่อกี้ test เบนซ์ไปแล้ว อ๋อนิ่มเงียบนะยังเสียงเงียบไม่มีเฟืองอะไรกระแตกเลยนะ ผมว่ามันคงไม่ทำให้ขายหน้านะโอเค ก็ลงได้ปกตินะครับสภาพเรียบร้อย หัวเกียร์คอนโซลต้องบอกใครหารถ Camry นะครับราคา 200,000 กว่าบาทจัดไฟแนนซ์ได้ นะครับดาว 9,000 เองคันนี้นะครับใครหาอยู่นะครับลองแวะมาดู จะบอกว่า ท่านไม่ผิดหวังที่จะเดินทางมาดูรถคันนี้นะครับ เพราะรถมันสภาพดี ไฟหน้ามีเปลี่ยนนะครับเมื่อกี้บอกไปแล้วไฟหน้าด้านซ้ายมีเปลี่ยนแต่เปลี่ยนของแท้ไม่ใช่เปลี่ยนของเทียมนะครับสีแก้มซ้ายมีทำมานะครับ นอกนั้นปกติ original สวยนะมาดูนี่ นะครับอ่ะเห็นไหม ใช้งานได้ไฟเปิดติด ม่าน นี่มีไฟติดอะใช้ได้ฝาไม่หักดูนะครับ ขวดเมื่อกี้เปิดนี่เกร็งมากเลย ไฟติดนะครับไม่มีหักพลาสติกโอ้โหใช้ได้เนี้ยบขนาดนี้ท่านจะไม่ซื้อหรอนี่อย่างนี้ต้องพูดอย่างนี้ แก้หน้า นี่สีแต้มยังอยู่เลย เห็นไหมครับสีแต้มที่ original ออกห้างมายังอยู่บุ๊กทุกอย่างมีให้ครบนะครับกุญแจมีให้2ชุดนะครับอยู่ข้างในออฟฟิศนะครับไม่ได้เอามาใส่ไว้ในรถ สีแต้มมีนะครับ ไม่ได้ให้ไปแต้มนะให้ไปดูว่ามันครบแค่ไหน นะครับเห็นไหมขออนุญาตตากแอร์อีกนิดนึง รถนะครับ ก็ขับขี่ปกติสำหรับผมนะผมว่าผมลองขับแล้วมันจะมี feeling ทุกอย่างมันก็โอเคนะ แล้วแต่นะครับแล้วแต่ชอบบางคนมาลองขับอาจจะแบบมีเสียงกุ๊กกึกกุ๊กกึกแต่สำหรับผมว่ามันมีนิดๆเบาๆก็ถือว่ามันใช้ได้ปกติ นะครับของรถแต่รถมันก็เข้าดูแลดีเข้าสู่ตลอด นะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกับท้ายรถกันบ้างดีกว่าป่ะ เครื่องยนต์อ่ะผมดูไว้นะครับว่ารถเนี่ย ไฟหน้ามันเปลี่ยนมาใหม่ที่ผมบอกเมื่อกี้นี่ดูยี่ห้อนี่ โตต้า นี่ยี่ห้อเนกโตเรียกอ่านว่าไฟโต้ ถ้าเป็นของญี่ปุ่นนะครับมันเป็นของแท้ยี่ห้อนี้แล้วดูด้านนี้ของ original เห็นไหมมันก็จะเป็นโตโยต้าไทยแล้วก็กอยโต้เนี่ยเหมือนกันทั้งซ้ายและขวาเนี่ยมันเป็นของแท้ถ้ามันเป็นของปลอมมันไม่มีตอกหรอก นะครับอันนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับไฟข้างนี้มันเปลี่ยนมาใหม่มันก็เลยใสนะครับแต่รถเนี่ยให้ดูนี่ ฝากระโปรงเดิม ฝากระโปรงเดิมนะครับ น็อต ขาต่างๆอยู่ค่อนข้างครบนะครับชิ้นนี้มันมีทำนะครับบอกแล้วว่าชิ้นประมาณนี้มันทำแล้วเวลาตอนที่เขาทำเสร็จสีเนี่ยเขาก็มีมาพ่น ไลท์มาตรงนี้ สีรถนะแต่เขาบอกว่ารถเนี่ยมันก็คือเดิม original นั่นแหละไม่มีชนนะครับเพราะว่า คานข้างล่างเบ้าไฟต่างๆมันอยู่สภาพที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์ original นะครับ ใครรับได้เอาเป็นงี้ใครรับได้ก็มาดูได้เลยนะครับผม ว่ารถมันโอเคนะครับมันก็จะมี light คานมาไม่ใช่ light คานติ๊กเกอร์มันยังอยู่เลย มีพ่นสีตอนอู่มันทำไม่รู้มันทำยังไงพ่นสีมาแล้วสีมันลอก แค่นี้ใครไม่ได้ซีเรียสไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้นะครับมาดูนะครับท่านได้รถดีไปใช้แน่นอน นะ เอาดูเนี่ยรถถ้ามันชนนะพวกนี้มันไปหมดแล้วหลังเบ้าไฟนะครับอันนี้อยู่ครบ อ่ะมาดูฝาท้ายกันบ้าง นะครับ นี่ ให้ดูความ original ของมันนะครับพื้นอย่างอะไรเนี่ยเดิมเดิมเห็นไหมหลุมเนี่ยเดิมตะเข็บตีนไม้กวาดเดิม นี่ดูข้างมือเนี่ยเห็นไหม อยู่ให้ก้อนครบอย่างกับประกวด นี่และที่จะว่าเดิมไม่กว่านั้นนะให้ดูท่านผู้ชมหาว่าโม้มันเดิมแค่ไหน ล้อเนี่ยมันอย่างใหม่เลยเห็นไหม ยางแม่งปี04ตามปีรถเลย ไม่บอกว่าจะเอาไปใช้ได้นะครับผมว่ามันคงยางคงหมดสภาพแล้วล่ะ10กว่าปีนะแต่ให้บอกว่าโอ้โหยางอะไรยังไม่เปลี่ยนเลยยังเดิมๆอยู่เลย ดอกมันยังเต็มๆอยู่เลย แต่ไม่รู้ใช้ได้เปล่าแต่ว่าคงเป็นยางอะไรใช้ชั่วคราวได้อยู่สภาพยังสวยอยู่เลยนะครับ นะใครที่หารถสเปคประมาณนี้ใช้และอยากได้รถดีๆคันนี้ผมแนะนำเลยนะครับจบแน่นอนนะครับผม นะสำหรับใครที่หารถนะครับราคาสัก 200,000 กว่าบาทมาดาว 9,000 นะครับคันนี้ อยู่นะครับผ่อนได้ประมาณ4ปีนะผ่อนก็เดือนละสักประมาณ 5,000 กว่าบาท ใครหารุ่นนี้อยู่เอาไปขี่ต่างจังหวัดก็ขับดีนะครับแคมรี่เครื่อง 2004 ด้วยนะครับพื้นฐานรถยนต์แคมรี่ยังไงก็ขับดีแน่นอนราคารถอย่างกับรถอีโคคาร์เนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นใครที่หาอยู่นะครับลองแวะมาชมดูนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม